มาชิกสภาท้องถิ่น เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามนะครับ กรณีที่จะไปฝึกอบรมเนี่ย ถ้าฝึกอบรมมากกว่าปีละ1ครั้งได้หรือไม่ แล้วการฝึกอบรมเนี่ยจะต้องอบรมในจังหวัดของตนเอง หรือสามารถเดินทางไปอบรมในต่างจังหวัดได้นะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ก็คือการฝึกอบรมเนี่ยนะครับ สมาชิกสภาท้องถิ่นจะอบรมปีละกี่ครั้งก็ได้นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาและตารางในการฝึกอบรมนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานที่จัดอบรมมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ แล้วก็หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการ อบรมเนี่ย เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับงานกับการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้น การจะฝึกอบรมเนี่ยจะอบรมปีละกี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับ การฝึกอบรมเนี่ยจะสามารถไปฝึกอบรมต่างจังหวัดได้หรือไม่นะครับ ต่างจังหวัดที่ท้องถิ่นนั้นตั้งอยู่นะครับ กรณีนี้นะครับก็ไม่ได้มีระเบียบกฎหมายใดกำหนดว่าจะต้องอบรมในจังหวัดของตัวเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในห้วงเวลาอบรมในจังหวัดของตัวเอง สมาชิกหรือผู้บริหารท้องถิ่น อาจจะไม่สะดวกเนื่องจากติดภารกิจต่างๆนะครับ แต่ถ้ามีการฝึกอบรมในจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็สามารถไปอบรมในจังหวัดอื่นๆได้นะครับ